พี่หลง พี่เคยได้ยินคำนี้ไหม ทำเท่าที่ทำได้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ พี่ทำแบบเนี้ย พี่จะเลิกกับหนูใช่ไหม ได้ พี่ทำได้ดีมาก ต่อไป เชิญพี่อยู่คนเดียวก็แล้วกัน
คุณ คุณ เดี๋ยวก่อน เอ้าแคท แคทมาทำไมเหรอ
พี่หลง แคทมาเพราะมีเรื่องอยากคุยกับพี่อะ
แคทมีเรื่องอะไรหรือเปล่า รีบพูดมาสิ พี่ต้องไปทำงาน
คือแคทกับเดียเราคุยกันว่าจะไปซื้อรถมาขับแท็กซี่เองอะค่ะ เพราะไม่อยากเช่ารถคนอื่นเขาแล้ว แต่เงินเก็บยังไม่พอค่าดาวน์รถ เลยอยากมาขอยืมเงินพี่สักหน่อยอะค่ะ
แล้วแคทยังขาดอีกเท่าไหร่เหรอ
ยังขาดอีก 80,000ค่ะ
80,000บ้านเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะ
ได้สิแคท เงินแค่80,000แล้วแคทจะใช้เงินวันไหนเหรอ
พวกเรากะว่า2-3วันนี้จะไปซื้อรถแล้วค่ะ
อ๋อ งั้นพรุ่งนี้แคทมาเอาเงินที่บ้านพี่นะ
ได้ค่ะพี่หลง งั้นแคทขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
พี่หลง บ้านเราจะไปเอาเงินที่ไหนเยอะแยะตั้ง80,000ฐานะครอบครัวของเราเป็นยังไง พี่ไม่รู้บ้างเลยหรือไง ต่อให้พี่เอาข้าวของในบ้านทั้งหมดไปขาย ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้80,000หรือเปล่า แล้วพี่รับปากแค่ไปแบบนั้น พี่จะไปหาเงินจากไหน
ไม่มีก็ไปยืมสิ
แล้วพี่จะไปยืมใคร
ก็ยืมกับเพื่อนๆไง คนละนิดคนละหน่อย เงินแค่80,000พี่ยืมได้อยู่แล้ว
พี่หลง พี่เคยได้ยินคำนี้ไหม ทำเท่าที่ทำได้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ พี่ทำแบบเนี้ย พี่จะเลิกกับหนูใช่ไหม
พี่รู้ พี่เข้าใจ
พี่รู้แล้วพี่ไปรับปากแคทเขาทำไม หนูนี่ไม่เข้าใจพี่เลยจริงๆ ทำไมต้องทำดีเอาหน้าด้วยจนทำให้ตัวเองลำบากเนี่ย พี่ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
พอเถอะ พี่มีน้องสาวแค่คนเดียว ถ้าพี่ไม่ช่วยเขา แล้วเขาจะไปหาที่พึ่งที่ไหนล่ะ
ปกติพี่เอานู่นเอานี่ไปให้น้องสาวพี่ หนูก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่วันนี้มันเกินไปจริงๆ หนูรู้ว่าแคทเขาลำบาก แต่เราก็ไม่ควรช่วยเหลือคนอื่นจนทำให้ตัวเองลำบากนะพี่
พอได้แล้ว เรื่องเนี้ย คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวผมจัดการเอง
จัดการเองงั้นเหรอ จัดการสุดท้ายก็เป็นเราสองคนไม่ใช่เหรอที่ต้องใช้หนี้แทนเขา
พี่เป็นคนยืมเอง เดี๋ยวพี่ใช้เอง คุณไม่ต้องยุ่ง ทีเนี้ยพอใจคุณหรือยัง
ได้พี่ทำได้ดีมาก ถ้างั้นพี่ก็ไปยืมแล้วก็ใช้หนี้แทนเองก็แล้วกัน ต่อไปเชิญพี่อยู่คนเดียวก็แล้วกัน
คุณ เดี๋ยวก่อน
อ้าวพาเมล่า
สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีจ้า
นี่ ใครหน้าไหนมาทำให้น้องสาวตัวดีของพี่อารมณ์เสียเนี่ย ดูท่าอารมณ์ไม่ดีจริงๆเลย ไหนเล่ามาสิ ใครทำน้องพาเมล่าของพี่ เดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้
ก็พี่หลงนะสิคะวันๆหาแต่เรื่องให้เครียดอยู่ได้
เกิดอะไรขึ้นเหรอน้องพาเมล่า
พี่หญิงก็น้องสาวพี่หลงอะสิ อยากซื้อรถยนต์มาวิ่งแท็กซี่เองแต่เงินไม่พอเลยมายืมเงินกับพี่หลง 80,000 แล้วพี่หลงก็ไม่ปรึกษาหนูสักคำเลยรับปากกับเขาไปเนี่ย
เรื่องนี้ก็ปกติดีนี่ ทำไมน้องต้องอารมณ์เสียด้วย น้องสาวตัวเองมายืมเงิน พี่ชายไม่ให้ แล้วใครจะให้ล่ะ
ประเด็นคือบ้านเราไม่มีเงิน 80,000 ไง ตัวเองไม่มียังต้องไปหายืมคนอื่นมาให้น้องสาวอีก พี่ว่าหนูควรโมโหไหมล่ะ
ทำไมต้องโมโหด้วย เรื่องแค่นี้เอง
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงหนูยังเป็นน้องสาวของพี่อยู่ไหมทำไมพี่พูดจาแต่เข้าข้างพี่หลงล่ะ
ใช่สิ ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ ทำไมน้องต้องพูดแบบนี้ด้วย
แล้วทำไมพี่ต้องพูดจาเข้าข้างพี่หลงด้วยล่ะ ไม่พอ พี่ยังพูดแทนเขาด้วย
พาเมล่า น้องใจเย็นๆก่อนนะ ฟังพี่อธิบายก่อน พี่เองก็เป็นพี่ชายคนหนึ่ง พี่เข้าใจการกระทำของหลงนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เธอต้องการใช้เงิน อย่าว่าแต่80,000เลย800,000พี่ก็ต้องหามาให้ได้ แกรู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าพี่มีน้องสาวอย่างเธอแค่คนเดียวไง คนที่เกิดเป็นพี่ชายทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละ ทุกคนอยากเก็บของดีๆไว้ให้น้องสาวตัวเอง อยากเป็นฮีโร่คอยปกป้องน้องสาว
พี่ตาล ฟังพี่พูดแล้ว เรื่องทั้งหมดในวันนี้ หนูเป็นคนผิดงั้นเหรอ
ยังจะถามอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วใครผิดล่ะ
พาเมล่า เธอลองคิดดูดีๆนะ ถ้าวันนี้พี่ตาลไปถามยืมเงินเธอ80,000 บาท เธอจะให้ไหมล่ะ
ก็ต้องให้สิ ทำไมจะไม่ให้ล่ะ
เห็นไหม ถูกแล้วนี่ น้องยังจะช่วยพี่เลย แล้วทำไมหลงจะช่วยน้องของเขาไม่ได้ล่ะ
พี่ตาลคะ พี่หญิงคะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ หนูจะไปขอโทษพี่หลงค่ะ
เดี๋ยวก่อนพาเมล่า รอพี่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ในบัตรนี้มีเงินอยู่80,000พอดี เดี๋ยวพาเมล่าเอาไปให้หลงนะ น้องของหลงก็เหมือนน้องของเรา อะไรที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วย อ่ะ รับไว้สิ พี่ตาลนี่
พี่หญิงเขามีใจอยากช่วย เธอก็รับไว้เถอะนะ
ขอบคุณพี่หญิงกับพี่ตาลนะคะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หลง พี่นั่งเครียดอะไรอยู่เหรอ ใช่เรื่องเงิน80,000ไหม
เรื่องเงิน80,000ผมไม่เครียดหรอก ผมเครียดเรื่องคุณมากกว่า ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะอธิบายยังไงให้คุณเข้าใจ
พี่ไม่ต้องอธิบายอะไรให้หนูฟังหรอก หนูเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว นี่ค่ะ เงิน80,000พี่เอาไปให้น้องแคทนะ
นี่คุณไปเอาเงินมาจากไหน
พี่ไม่ต้องสนใจหรอกว่าหนูไปเอาเงินมาจากไหน พี่หลง หนูต้องขอโทษด้วยนะ ที่หนูไม่เข้าใจความรู้สึกของพี่ และหนูอารมณ์เสียใส่พี่ ตอนนี้หนูเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วค่ะ พี่ให้อภัยหนูนะ
ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะ ที่ทำอะไรเกินตัว และไม่ได้ปรึกษาคุณก่อน ผมสัญญาต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีก
พี่หลง เรื่องอื่นพี่ต้องมาปรึกษาหนูก่อนนะ แต่ถ้าเรื่องน้องสาวของพี่ พี่ทำไปเลย พี่ไม่ต้องมาปรึกษาหนู เพราะวันนี้หนูเข้าใจความรู้สึกของพี่แล้ว
อืม
อ่ะ